อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วนั่งแล้วบนอาสนะทั้งหลายอันนั้นบุคคลปูลาดแล้ว แวดล้อมซึ่งเตียงของอุบาสกนั้นผู้อนุบาสกกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันว่าการเห็นซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายของกระผมเป็นกิจอันกระผมได้ดูยากจะเป็น อันว่ากระผมเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วย่อมเป็น อันว่าท่านทั้งหลายขอจงสาธยายซึ่งพระสูตรสูตรหนึ่งแก่กระผมเถิดดังนี้ ถามแล้วว่า ดูก่อนอุบาสกอันว่าท่านเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังซึ่งพระสูตรสูตรไหนย่อมเป็นดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่ากับผมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังซึ่งสติปัฏฐานสูตรอันอันพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายไม่ทรงละแล้วย่อมเป็นดังนี้อนุบาสกกล่าวแล้ว เริ่มตั้งแล้วซึ่งพระสูตรว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าหนทางนี้อันเป็นที่ไปแห่งบุคคลคนเดียวย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความหมดจดวิเศษแห่งสัตว์ทั้งหลายดังนี้เป็นต้น ในขณะนั้นอันว่ารถทั้งหลายหกอันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งโยชน์ที่สองด้วยทั้งกึ่ง อันเทียมแล้วด้วยม้าสินทบพันหนึ่งอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงมาแล้วจากเทวโลกทั้งหลายหกอันว่าเทวดาทั้งหลายยืนแล้วบนรถทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายจักนำไปสู่เทวโลกของเราทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลายจักนำไปสู่เทวโลกของเราทั้งหลายและท่านผู้เจริญ อันว่าอุบาสกจงบังเกิดที่รถนี้เพื่ออันยินดียิ่งในเทวโลกของเราทั้งหลายลาวกาอันว่าบุคคลทำลายแล้วซึ่งภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินเหนียว ถือเอาอยู่ซึ่งภาชนะอันเป็นวิการแห่งทองคำดังนี้ อันว่าอุบาสกไม่ปรารถนาอยู่ซึ่งอันตรายแห่งการฟังซึ่งธรรมกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายยังการจงให้มาอันว่าท่านทั้งหลายยังการจงให้มาดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้นิ่งได้เป็นแล้วด้วยความสำคัญว่า อันว่าอุบาสกย่อมกล่าวกับเราทั้งหลายดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าบุตรและธิดาทั้งหลายของอุบาสกนั้นร้องแล้วด้วยความคิดว่า อันว่าบิดาของเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่อิ่มแล้วด้วยการฟังซึ่งธรรมได้เป็นแล้วในการก่อน แต่ว่าในการนี้อันว่าบิดายังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลาย ให้กระทำแล้วซึ่งการสาธยาย ย่อมห้ามเองนั้นเทียวเชื่อว่าสัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายย่อมไม่มีดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายปรึกษากันแล้วว่า อันว่าการนี้เป็นสมัยไม่ใช่โอกาสย่อมเป็นดังนี้ลุกขึ้นแล้วจากอาสนะหลีกไปแล้ว อันว่าอุบาสกยังการหน่อยหนึ่งให้น้อมไปร่วมวิเศษแล้วกลับได้แล้วซึ่งสติถามแล้วซึ่งบุตรว่า อันว่าเจ้าทั้งหลายย่อมคร่ำครวญเพราะเหตุอะไรดังนี้อันว่าบุตรทั้งหลายกล่าวแล้วว่าข้าแต่พ่อ อันว่าท่านทั้งหลายยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายฟังอยู่ซึ่งธรรมห้ามแล้วเองนั่นเทียว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าเราทั้งหลายคร่ำครวญแล้วด้วยความคิดว่า ชื่ออันว่าสัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายย่อมไม่มีดังนี้ดังนี้